Google Ads คืออะไรคำตอบคือ Google AdWords เป็นแพลตฟอร์มโฆษณาออนไลน์ที่พัฒนาโดย Google Google Ads เดิมชื่อ Google AdWords ข้อ 1 เป็นแพลตฟอร์มโฆษณาออนไลน์ที่พัฒนาโดย Google ข้อ 2 ช่วยให้ธุรกิจและบุคคลทั่วไปสามารถสร้าง และแสดงโฆษณาบนเครื่องมือค้นหาของ Google และเว็บไซต์อื่น ๆ ทั่วทั้งอินเทอร์เน็ต ข้อ 3 ด้วย Google Ads ผู้ลงโฆษณาสามารถกำหนดเป้าหมายผู้ชมเฉพาะตามเกณฑ์ต่าง ๆ เช่น คำหลักสถานที่ข้อมูลประชากร และความสนใจข้อ 4 ข้อดีหลักประการหนึ่งของ Google Ads คือความสามารถในการเข้าถึงผู้ชมจำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ข้อ 5 Google เป็นเครื่องมือค้นหาที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมากที่สุดในโลก และโฆษณาบนแพลตฟอร์มนั้นสามารถเห็นได้โดยผู้คนหลายล้านคน ข้อ 6 นอกจากนี้ Google Ads ยังมีตัวเลือกการกำหนดเป้าหมายที่หลากหลายช่วยให้ธุรกิจเข้าถึงผู้ชมที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสม ข้อ 7 Google Ads มีรูปแบบโฆษณาหลายประเภท เช่น โฆษณาบนเครือข่ายการค้นหาโฆษณาแบบ display โฆษณาวิดีโอ โฆษณาช้อปปิ้ง และโฆษณาเพื่อการติดตั้งแอป ข้อ 8 ทำให้ธุรกิจต่างๆ มีความยืดหยุ่นในการเลือกรูปแบบที่ตรงกับความต้องการมากที่สุด ข้อ 9 รูปแบบโฆษณาแต่ละประเภทมีโครงสร้างต้นทุนที่แตกต่างกัน โดยโฆษณาบนการค้นหา จะคิดแบบจ่ายต่อคลิก ในขณะที่โฆษณาแบบรูปภาพจะคิดแบบราคาต่อการแสดงผล นอกจากนี้ผู้ลงโฆษณายังสามารถใช้ Google Ads เพื่อติดตามและวัดประสิทธิภาพโฆษณาของตนทำให้พวกเขาสามารถตัดสินใจ โดยใช้ข้อมูลเป็นหลักเกี่ยวกับแคมเปญโฆษณาของตน Google Ads มีเมตริกต่างๆ เช่นจำนวนคลิกการแสดงผลอัตรา conversion และราคาต่อ1 conversion ซึ่งสามารถใช้วัดประสิทธิภาพของโฆษณา และเพิ่มประสิทธิภาพเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น โดยสรุป Google Ads เป็นแพลตฟอร์มโฆษณาที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งช่วยให้ธุรกิจและบุคคลต่างๆ เข้าถึงผู้ชมจำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพด้วยรูปแบบโฆษณาตัวเลือกการกำหนดเป้าหมาย และเมตริกประสิทธิภาพที่หลากหลาย Google Ads สามารถช่วยให้ธุรกิจต่างๆ เพิ่มการมองเห็น และเพิ่มยอดขายได้ การเตรียมตัวสำหรับทำโฆษณา ข้อ 1 คีย์เวิร์ดคำค้นหาสำหรับธุรกิจของท่าน เช่น รับสร้างบ้าน ข้อ 2 คำโฆษณา เช่น บริการรับสร้างบ้านแบบมืออาชีพ ข้อ 3 งบประมาณเป็นรายวัน เช่น วันละ 300 ตกเดือนละ 9,000 บาท ข้อ 4 Landing Page หน้าเว็บที่คนคลิกโฆษณา จะได้เห็นข้อมูลต่างๆ WP WebDD รับทำเว็บไซต์ออกแบบเว็บไซต์ รับทำการตลาดออนไลน์ รับทำ SEO รับทำโฆษณา Google รับทำโฆษณา Facebook โทร 0959298254 อีเมล ceowpwebdd.com Thanks ขอบคุณที่ติดตามเรา